คำสุภาพ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับคำสุภาพจากสถานการณ์ต่อไปนี้ เมื่อคุณครูการดารู้ว่าพลอยโกหก จึงเรียกเข้าไปอบรม น้องๆคิดว่าถ้าเราต้องการจะพูดประโยคดังกล่าวด้วยคำสุภาพ ควรจะพูดอย่างไรดีครับ ระหว่าง เมื่อคุณครูการดารู้ว่าพลอยพูดโกหก จึงเรียกไปอบรมทันที หรือเมื่อคุณครูการดาทราบว่าพลอยพูดปด จึงเรียกเข้าไปอบรมทันที และคำตอบที่ถูกก็คือ เมื่อคุณครูการดาทราบว่าพลอยพูดปด จึงเรียกเข้าไปอบรมทันที อีกหนึ่งสถานการณ์นะครับ เด็กคนหนึ่งปวดหัวจนคลื่นไส้ออกมา ถ้าเราต้องการจะพูดประโยคดังกล่าวด้วยคำสุภาพ ควรจะพูดอย่างไร ระหว่าง ฉันรู้สึกปวดศีรษะมากจนอาเจียนออกมา หรือฉันรู้สึกปวดหัวมากจนอ้วกออกมา มาดูกันนะครับว่าตอบถูกกันหรือเปล่า และประโยคฉันรู้สึกปวดศีรษะมากจนอาเจียนออกมาเป็นประโยคที่ถูกต้องครับ ถึงตอนนี้น้องๆลองสรุปสิครับ ว่าในความคิดของน้องๆคำสุภาพคืออะไร เอาล่ะครับ มาดูกันนะครับ ว่าที่แท้คำสุภาพคืออะไร คำสุภาพก็คือคำที่ใช้เหมาะแก่กาลเทศะและบุคคลนั่นเอง เมื่อรู้ว่าคำสุภาพคืออะไรแล้ว เรามาดูลักษณะของคำสุภาพกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจาก ต้องไม่เป็นคำห้วนหรือคำกระด้าง เช่น เออ เปล่า ลักษณะต่อมาคือไม่เป็นคำหยาบ เช่น มึง กู ต่อมาต้องไม่เป็นคำพูดที่พูดแล้วมีความหมายหยาบ เช่น ขี้ผึ้ง เปลี่ยนเป็นสีผึ้ง และขี้กราก เปลี่ยนเป็นกราก ลักษณะที่ 4 คือ ไม่เป็นคำผวน เช่น ไปตลาด ผวนเป็น ป่าตะไล และสวัสดี ผวนเป็น สวีดัต และลักษณะสุดท้ายคือไม่เป็นคำศัพท์แสลงหรือคำคะนอง เช่น ซ่า มัน รู้จักลักษณะของคำสุภาพแล้ว เรามาดูตัวอย่างคำสุภาพกันนะครับ โดยที่นี้จะแบ่งออกเป็นหมวดบุคคล สัตว์ การกระทำ สถานที่ และร่างกาย เริ่มกันที่หมวดบุคคลกันก่อนนะครับ พ่อ คำสุภาพคือ บิดา แม่ คำสุภาพคือ มารดา ลูก คำสุภาพคือ บุตร ผัว คำสุภาพคือ สามี เมีย คำสุภาพคือ ภรรยา ต่อมาเป็นหมวดสัตว์นะครับ วัว คำสุภาพคือ โค ควาย คำสุภาพคือ กระบือ ปลาช่อน คำสุภาพคือ ปลาหาง ปลาสลิด คำสุภาพคือ ปลาใบไม้ ไส้เดือน คำสุภาพคือ รากดิน ผ่านไป2หมวดแล้ว เรามาพักเล่นเกมสนุกๆกันก่อนนะครับ ยิงภาพให้ตรงกับคำสุภาพ เล่นเกมสนุกๆแล้ว เรามาดูคำสุภาพกันต่อนะครับ คราวนี้จะเป็นหมวดการกระทำครับ กิน คำสุภาพคือ รับประทาน อ้วก คำสุภาพคือ อาเจียน ตด คำสุภาพคือ ผายลม ฉี่คำสุภาพคือถ่ายปัสสาวะ อึคำสุภาพคือถ่ายอุจจาระ ต่อมาเป็นหมวดสถานที่นะครับโรงพักคำสุภาพคือสถานีตำรวจ โรงหนังคำสุภาพคือโรงภาพยนตร์ ส้วมคำสุภาพคือห้องน้ำ ท่ารถคำสุภาพคือสถานีขนส่ง สนามบินคำสุภาพคือท่าอากาศยาน มาถึงหมวดสุดท้ายกันแล้วนะครับนั่นก็คือหมวดร่างกายหัวคำสุภาพคือศีรษะ ตีนคำสุภาพคือเท้า เลือดคำสุภาพคือโลหิต ตูดคำสุภาพคือก้น นมคำสุภาพคือหน้าอก รู้จักคำสุภาพกันแล้วก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงเติมคำสุภาพให้ถูกต้อง แม่ แม่ กิน ควาย ส้วม โรงหนัง เรามาดูเฉลยกันนะครับ คำสุภาพของแม่คือมารดา คำสุภาพของกินคือรับประทาน คำสุภาพของควายคือกระบือ คำสุภาพของส้วมคือห้องน้ำ คำสุภาพของโรงหนังคือโรงภาพยนตร์ รู้จักคำสุภาพแล้วก็อย่าลืมนำไปใช้ให้ถูกกาลเทศะและบุคคลกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ